ค่ะแค่นะคะเรื่องของการบำรุงผิวหน้านะคะกับผู้หญิงเนี่ยถือได้เลยว่าเป็นของคู่กันนะคะแต่สำหรับสาวๆบางท่านที่ตอนนี้กำลังเจอปัญหาริ้วรอยนะคะรอยเหี่ยวย่นที่เกิดจากการขาดการบำรุงนะคะหรือว่าใครนะคะที่กำลังเจอปัญหาหน้าหมองคล้ำไม่ขาวกระจ่างใสนะคะหรือว่ามีรอยดำจากสิวเปิดมาคลิปนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยแคทมีตัวช่วยดีๆที่สามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะได้อย่างตรงจุดมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะและสำหรับตัวช่วยดีๆที่แคทพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะคือตัว Vrin Serum นะคะเป็นเซรั่มเข้มข้นเลยนะคะที่ถูกคิดค้นและพัฒนามาจากแลบที่เกาหลีเลยนะคะและตัวนี้เนี่ยถูกคิดค้นมาเพื่อสภาพผิวของสาวเอเชียอย่างเราโดยเฉพาะเลยนะคะบอกได้เลยนะคะว่าเหมาะกับผิวของเราอย่างมากและสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างตรงจุดเลยค่ะสำหรับวิธีใช้จะใช้ยังไงนั้นเราไปชมกันดีกว่าค่ะไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับตัว Vrin Serum นะคะก็จะอยู่ใน packaging หรูหราแบบนี้นะคะและที่สำคัญตัวนี้เขามีเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นมากเลยค่ะแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยบางเบานะคะเวลาทาลงไปที่หน้าไม่ต้องกลัวว่าจะเหนียวเหนอะหนะตัวนี้ซึมเร็วทาได้ง่ายค่ะและที่สำคัญตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะผิวหน้าหมองคล้ำมีรอยดำที่เกิดจากสิวหรือว่าใครที่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นที่บนใบหน้าจากการขาดการบำรุงนะคะโดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาถูกคิดค้นและพัฒนาเป็นพิเศษจากห้องแลบในประเทศเกาหลีจนเกิดเป็นนวัตกรรมพิเศษสุดนะคะเพื่อแก้ปัญหาผิวหน้าของคนไทยโดยเฉพาะเลยตัวนี้นะคะเหมาะที่สุดกับคนที่มีผิวที่มีปัญหาเนาะและที่สำคัญคือต้องการจะฟื้นฟูริ้วรอยและจุดด่างดำเมื่อใช้ตัว Vrin Serum อย่างต่อเนื่องภายใน 7-14 วันนะคะสภาพผิวก็จะได้รับการฟื้นฟูและพัฒนาขึ้นอย่างมากจนคุณพอใจเลยล่ะค่ะ
แคทก็ได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Vrin Serum ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและที่แคทชอบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเหมาะมากสำหรับผิวของชาวเอเชียอย่างเราโดยเฉพาะสามารถแก้ปัญหาพวกรอยหมองคล้ำนะคะจุดด่างดำและรอยดำจากสิวได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงใครที่มีปัญหาริ้วรอยนะคะต้องการจะฟื้นฟูผิวที่เสื่อมโทรมนะคะให้กลับมาดีขึ้นตัวนี้เนี่ยเขาสามารถช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เลยบอกได้เลยว่าตัวเดียวนะคะเอาอยู่แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แคทขอตัวก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ